สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเฟรม F Right Gaming นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการแห่งความสนุกนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานการ์ตูนเลยนะครับ
นั่นก็คือเกม Saint Seiya 3D Mobile นะครับ
ส่วนบัญชีเราสามารถเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่าเป็น Google นะครับแต่ผมแนะนำเป็นของ Facebook กับ Google ดีกว่าครับ หรือ ใครจะเอาเบอร์เป็นภาษาจีนก็ได้นะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับแบบที่ผม พอจะทราบอยู่นะครับในเรื่องของเซนเซย่านะครับ ก็คือเรื่องนี้ผมได้ดูตั้งแต่ตอนสมัยโอ้ยนานมากละจำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกสองเพศนะครับระหว่างเพศชายกับเพศหญิงนะครับ เรามาดูความเท่กันดีกว่าครับตัวแรกนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือพระเอกของเรามาร์คเพกาซัสนะครับ แล้วมาร์คเพกาซัสเขามี skill อะไรบ้างนะครับ skill แรกนะครับของเขานั่นก็คือไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่า เอาเป็นว่า skill แรกนั่นก็คือเป็น skill การต่อยรัวๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาสาธิต skill ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับตอนนี้เรามาเริ่มเกมกันด้วยกันดีกว่า ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับจะเน้นที่สายการป้องกันนะครับเป็นมังกรนะครับ เกาะมังกรนะครับเป็นSilver Saint นะครับ เป็นชุดมังกรนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้โซ่นะครับเป็น เขาเรียกอะไรนะราศีของ ฝั่งผู้หญิงนะครับเขาเรียกราศีอะไรนะเอาเป็นว่าเขาใช้วิชาที่เป็นโซ่นะครับจากชุดเกราะสามารถยิง เป็นลูกไฟนะครับแล้วก็ สามารถปล่อยเป็น คล้ายๆเรียกว่าอาคมนะครับ เป็นโซ่นะครับคอยรับ ศัตรู แล้วต่อไปนะครับ ก็คือเป็ดน้ำแข็งนั่นเองนะครับชุดเกราะนี้นะครับเป็นเซนที่ปล่อยน้ำแข็งออกมานะครับทำให้แช่ศัตรูได้แล้วก็สโลว์นะครับ ส่วนเซนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเซนที่ดูแล้วสุดเท่สุดฟีนิกซ์นั่นเองนะครับ ฟีนิกซ์ เซนฟีนิกซ์นี่นะครับแต่ว่าเซนนี้ครับจะเป็นธาตุน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือเป็นเซนมังกรน่าจะเป็นมังกรน้ำครับ เอาเป็นว่าผมเริ่มเดี๋ยวก่อนนะครับผมคิดก่อน ผมเริ่มที่เซนน้ำแข็งดีกว่าครับ <coughs> แต่เราสามารถเปลี่ยนเป็นชุดโกโค้ดได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าเราต้องเปิดปลดล็อกตัวละครนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วง เริ่มต้นนะครับ รูปแบบเกมนะครับ ก็คือจะเป็นแบบ 3 มิตินะครับ 3D แบบตะลุยด่านแบบ RPG นะครับ ตัวเกมนะครับทำออกมาได้ ภาพที่สวยงามมากเลย แต่ว่าเราอาจจะคุยกัน กับ คนอื่นยากหน่อยนะครับ แล้วก็อ่านเค้กไม่รู้เรื่องครับ เราต้องมั่วเอา เพราะว่าเป็นภาษาจีนนะครับ แต่ว่าบอกเลยเลยว่าโอ้ตัวเกมนี่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ผมว่าไอตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นก็คือตัวที่เป็นโซ่นะครับ ส่วนรูปแบบระบบการเล่นก็จะเป็นแบบโมบายนะครับ ค่อนข้างจะเล่นง่าย คือเราสามารถกดมันก็จะออโต้ ส่วนใหญ่คนเล่นจะเป็นคนจีนนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไทยเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นภาษา อังกฤษนะ ชื่อครับ พวกนี้ เรามาเริ่มจากหนังสือเลย นี่ เปิดเหมือนการ์ตูนภาคแรกๆเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้แดดนะครับ นี่ครับ โอ้โห เท่มาก นี่ โอ้โห กระจายครับ ต่อย ไอ้ชะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ โอ้โห ต่อยไกลด้วย โชว์วิชาน้ำแข็ง ระเบิด นี่ครับ ทำให้ศัตรูสโลว์ครับ แต่หมัดส่วนใหญ่นะครับ คือมันจะต่อยแล้วไปด้านหน้านะครับ เฮ้ย นี่ ฟอส ฟอส เอา ต่อย ต่อย โอ้โห ไอ้นี่อึดแล้วเราต้องใช้ skill นะครับ เฮ้ย ใช้ทั้งหมดที่มี เฮ้ย บอลน้ำแข็งมา มา นี่ระเบิด คือมันจะปล่อยน้ำแข็งไปเป็นคล้ายๆลูกนะครับ เหมือนคล้ายๆกับดักนะครับ แท็บ แล้วพอคนเหยียบมันก็จะระเบิด เรามาเจอบอสแล้วนะครับ เฮ้ย ต่อยระยะใกล้ เอาระเบิดปล่อย เอามาเหยียบ อ๋อ ไม่ใช่ครับ มันเป็นเหมือนว่าล้อม เหมือนชาร์จ skill สักครู่หนึ่งอะครับ แล้วก็ทำการปล่อย ตอนนี้เรายังไม่ได้ชุดนะครับ ถ้าใครชอบพระเอกก็เลือกพระเอกได้เลยนะครับ ก็จะเป็นเส้นแห่งนก เอ้ย ของม้าครับ ไม่ใช่นก ม้า เกิดใครอยากเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดที่แฟนเพจนะครับ Facebook ของกระผมได้เลยนะครับ ใต้ลิงก์นะครับ โอ้โห ตัวนี้มาแล้วครับ พระเอกเรานะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงนะครับ เนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ คือยังไม่ได้บอกนะครับ <laughs> แต่ว่าคือพวก skill พวกนี้เราสามารถอัพได้ แล้วก็พวกตัวละครเนี่ย เราสามารถเอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถใส่ตัวละครได้มากสุดนะครับ 3 ตัว เนี่ยครับ ตัวเรายังไม่ใส่ชุดเกราะเลย แต่ไอตัวที่เราได้มานี่มันใส่แล้วอะอะไรกันเนี่ย <laughs> เอาลองเดี๋ยวเราลองลุยกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าอีกตัวนึงจะเป็นไงบ้าง มาเริ่มประลองครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นตัวละครอื่นได้นะครับ โดยเรากดที่แถบ ที่เป็นหัวตัวละครนะครับ นี่ โอ้โหเว้ยอย่างเท่ครับ โอ้สุดยอด อันนี้จะเน้นต่อยในระยะสั้นครับ แต่ว่าจะมีความรุนแรงนะครับของ skill ตูมชาร์จลง โอ้โห เท่มาก รวมๆกันทีเดียวมาเอ้ย นี่ โอ้โห ม้าฟินิกซ์ ม้าฟินิกซ์ นี่กระเด็นหมดดิ น้ำแข็งดีกว่า โอ้โห เป็นไงครับ หยุดสตาร์แป๊บนึง โดนแล้วระเบิด นี่ นี่ ต่อยน้ำแข็ง นี่ เอามาแล้วครับบอส มาเลย นี่ โอ้โห เท่จริง เดี๋ยวโดนต่อยฟันร่วงหมด นี่ ไอ้ช่อ น้ำแข็ง น้ำแข็ง เอ้ย เอาดิ อันติไปเลย เอาไม่ใช่อันติครับ โอ้โห ท่านี้แรงมากเห็นไหมครับ แล้วก็ทำการฟรีดด้วยนะครับ โซ่ก็สามารถที่จะตึงศัตรูได้เหมือนกันนะครับ เอ๊ะ แล้วก็ <coughs> อันนี้ต้องเสียตังค์ อยากเทพต้องเสียตังค์ นี่ต้องเก็บก่อน ไอ้ย่าเราได้แล้ว นี่ชุดเกราะ ชึบ โอ้โห อู้ แบกอะไรเยอะแยะ <laughs> โอ้ยหนักแล้ว เอาเราได้ใส่ชุดเกราะหรือยัง มีขอให้ได้โก ขอได้โก โอ้โห นี่ ปิงโอ้โหได้อะไรมาเนี่ย ได้ม้าน้อยครับยูนิคอร์น กุ้งกิ้งน่ารัก เอ้าเราได้ตัวใหม่เราก็ต้องเอามาใส่สิ เฮ้ยคนอื่นเขามีกันหมดเลย เฮ้ยเราก็เป็นม้านะ โอ้ยิงน้ำแข็งมาใส่เอ้าแล้วทำไมเนี่ยเราก็มีน้ำแข็งนะไม่เข้าใจเลย นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ up level เนาะลองอัพดูก่อน อ๋อนี่ไง อัพไปเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ <coughs> เรามาเปิดอั่งเปากันดีกว่านะครับ
修炼可不能偷懒啊！
ขอสู้กันอีกตาหนึ่งนะครับแล้วก็ จะจากลากันแล้วนะครับมา
修炼可不能偷懒啊！
สรุปว่า อ๋อคือเราได้คือตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นเซนที่เขาเรียกว่าอยู่ในระดับ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับนี่มีโกโครสด้วยนะครับเรามีสิทธิ์ได้โกโครสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ว่า skill จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไม่เหมือนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ระดับแรกนะครับเป็นบรอนซ์เอ้ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นชุดเกราะแรกสุดเลยครับ เขาเรียกว่าชุดเกราะธรรมดาครับ เอฟเฟกต์สวยนิดนึงครับมันจะรอนานนิดนึงครับ เป็นท่าน้ำแข็งอันนี้ก็คือถ้าพูดถึงมันก็คือเหมือนเป็นชุดเกราะ silver ที่ถูกอัปเกรดนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น silver เกราะ silver ที่เริ่มแรกนะครับที่เริ่มแรกเลย มาพระเอกของเรามาแล้ว ผมจะต่อสู้เพื่อครอบครัว เอ้ย โหเซิร์ฟเวอร์อาจจะ lag นิดนึงนะครับเนื่องจากอาจจะว่าพอคนเล่นเยอะแล้วก็เราอยู่เซิร์ฟข้างนอกครับโอ้โห โอ้โหสุดยอดมันเสยเราขึ้นไปเอ้ยเราเสยมันขึ้นไปแล้วก็ต่อยลงมา คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดใครตั้งใจดูก็ ดูจนหมดคลิปเลยได้นะครับ เพราะว่าผมอยากไม่ให้พลาดความสนุกนะครับของตัวเกมนะครับ ลองดูก่อน ถ้าเกิดชอบก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หรือใครอยากดูก่อนตัดสินใจก็ได้นะครับ เอามา โอ้โห ดูดิ เจอแล้ว พระเอกเราใส่โกโค้ด เราเจอรุ่นพี่ สวัสดีครับ รุ่นพี่ เฮ้ย เอ้ย ฉันเป็นรุ่นพี่แกนะ รุ่นพี่เหรอ เป็นรุ่นพี่ใช่ไหม รุ่นพี่ รุ่นพี่ โห ไมโกโค้ดถึงเป็นอย่างนี้นี่ โดยรวมเกมนี้นะครับ
您的圣斗士可以升级了。
ภาพค่อนข้างสวยนะครับ 3 มิติ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็เต็มแล้วนี่ เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว โอเค ออกกันดีกว่า นี่ครับตัวเกมนะครับ ที่ผมลองรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ ในเรื่องของระบบการเล่นแล้วก็รูปแบบ skill นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวละครนะครับ ที่ออกมามีภาพที่สวยงาม ส่วนระบบการเล่นนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวเลยนะครับ แต่ว่าจะติดปัญหาอยู่ที่นึงก็คือ ในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เป็นของที่ประเทศจีนครับทำให้ตัวเกมอาจจะมีความล่าช้านะครับ หรือว่ามีความ lag แต่ว่าก็ยังคงความสนุกไว้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย